สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนครับผม โอ้โหมาเย็นนะครับ มาดักหนูกับพันโจนะครับ ครับ เจอกันแล้วนะครับ นี่ครับเต้วิถีบ้านเรานะครับ นี่ครับพันโจนะครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้โห นี่ครับพันเอกนะครับโอ้โหอยู่ข้างหลังนะครับทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกับดักของเรานะครับ
เดี๋ยวรู้เรื่องครับ
ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับพี่น้องครับเหมือนเดิมหนึ่งตัวครับของผมหนึ่งตัว หวังมาตั้งเยอะนะครับ เผื่อไม่ได้นะครับ ไปครับ เห็นเพื่อน
อันแรกนะครับ
โอ้เซนโจบอกมีผลงานครับได้เซน
เดี๋ยวเก็บ
อัน
โจขึ้น
เองเดี๋ยว
แรกนะครับ
มาดูครับ
เก็บเอง
นี่ลูกแก้วอ่ะลูกแก้วอยู่นี่
เก็บเอง
ครับดูนะครับโอ้เก็บลูกแก้วอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอาหนูนะครับ
นี่ครับอันแรกนะครับ
โอ้
เดี๋ยวรู้เรื่องครับ
เดี๋ยวรู้เรื่องครับมาแล้วครับ
ป้า
อือหื อ
สวยงามครับอันแรกครับ
โอ้โห ของเราก็ดักอยู่ข้างๆนะครับสงสัยจะไม่ทันครับ โอ้โหดูนะครับดูตัวครับนี่ครับ
สวย
โอ้โห
สวยครับ
ดูนี่เนี่ย
ก็คืออันแรกโดนเลยครับ
สวยงามครับ
ไปครับดวนต่อไปครับไปครับผมโอ้พี่น้องครับวิ่งมาครับเซียนโจ้บอกมีผลงานครับ อันนี้เดี๋ยวจะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูตอนติดนะครับ
ตัวนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้
สวยงามจัด
โอ้โห
หวานโอ้โห แมวครับตัวนี้
โอ้โหใครเอาแมวมามัดไว้เนี่ยโอ้โห
สวยงามจัด
เดี๋ยวครับปลดให้พี่น้องดูหน่อยครับมันจะสุดยอดไหมครับ
ดูครับ
รู้อยู่ไหน
นี่รูนี้
นะ
ครับโอ้โห
โอ้โห
บักใหญ่ครับโอ้โห
แมวครับตัวนี้ไม่ใช่หนู
เป็นกิโลนะครับตัวนี้
สุดยอดครับ
ไปครับดวนต่อไปครับไปครับ
สวยงาม
เดี๋ยวจัด
พี่น้องครับมันดูของเรามานะครับ เห็นเซเอกบอกว่ามีผลงานนะครับให้เซเอกให้ดูนะครับ ไปครับลงไปดูครับ โอ้โห โอ้โห ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
โคตรหนู
นี่ครับโอ้โหมันมายังไงนะครับ
ใหญ่จัด
แมวอีกแล้วนะครับ
แมวครับตัวนี้
โอ้โห
คุ้มเลยที่ล้มไปเมื่อกี้นี้คุ้มเลย
โอ้โห แมวนะครับตัวนี้
ใหญ่จัด
โอ้โหไปครับเดี๋ยว
ไปดูตัวต่อไปครับ
ครับโอ้โหสุดยอดครับ
โอ้ว่าแขนผมใหญ่แล้วดู
โอ้โห
ใหญ่กว่าแขนอีก
ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับน้ำหนัก100 โล ไปครับ ย้ายมาที่ใหม่แล้วครับนี่ครับเซนโจมาดักไว้อีกฝั่งครับฟากคลองเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะมันหมานเหมือนฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับ
เฮ้ย
โอ้โห ของเรามาแล้วนะครับพี่น้องครับที่เราโม้ไว้นะครับหนึ่งตัวนะครับโอ้โหมันสุดยอดมากครับนี่ครับมาดูของเซนโจเลยครับ อันนี้ เป็นยังไงครับ มาดูครับโอ้ยังไม่โดนครับเดี๋ยว มีผลงานจะถ่ายให้ดูนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปดูติดตามชมกันต่อครับไปครับ เดี๋ยวมาดูของเซนโจอันสุดท้ายนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยว มาดูครับว่า เพราะว่าเซนโจ้บอกว่ามั่นใจนะครับ อันนี้ครับ ดูครับเซนเอกเดินตามนำหน้าเลยครับ โอ้โหเซนเอกบอก
ใจต้องออกหน้าอย่างเดียวอะเราอะ
โดนครับ โดนครับโอ้โห
มันใจต้องออกหน้าก่อน
มาครับ โอ้โหนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
โดนป่ะ
ดูครับเป็นไงครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เซนเอกบอกเฮ้ยอะไรครับเฮ้ยอะไรครับ เฮ้ยโอ้โห โดนเนี่ยครับพี่น้อง
โอ้หนูน้อย
หนูน้อยครับอันนี้
โอ้โห
รอยตีน
ดูครับโอ้โหหน้า โอ้โหไซส์สวยครับ
นะ โอ้ พอได้อยู่
โอ
ได้ครับ
้ ครับ ไซส์กำลัง
ถือว่าไม่ใช่ลูก
ทอดนะครับ <laughs>
ถือว่าไม่ใช่ลูกหนู
โอ้โหดูครับ นี่ครับดูเซนโจ้ปลดนะครับ ครับโอ้โหเจอครับไปครับดวนต่อไปครับ
นี่ครับ ยอดครับ
ครับผมติดตามครับยางครับเซนโจ้เรียกมาดูผลงานครับ
มาดูนะครับ
ไปครับ ลง
ขุยนะครับอันนี้ดักหน้าขุย
โอ้โห ขุยสวยครับ
ขุยสวยครับ
โอ้สงสัยคืนนี้จะสู้ไม่ได้นะครับพี่น้องครับ
ดูครับ
โอ้โห
ใหญ่แก้วเหรอ
ดูตัวดิ
โดนครับ
โอ้โห
พอได้ ไซส์สวยครับ
โอ้โหแมวอีกแล้วนะพี่น้องครับ
ไซส์สวยครับ
เซียนโจ้เอาแต่แมวนะครับหนูไม่เอาแล้วครับคืนนี้ โอ้โ
เอาแต่
โดน
ห
แมวหนูไม่เอา
ครับ
โอ้โหดูครับสู้ไม่ได้เลยนะคืนนี้
ไซส์สวยครับ
โอ้โหน้ำหอมของเราทำงานนะครับสูตรของเรา โอ้โหครับ
นี่นะครับ
สุดยอดครับ
สวยงามครับติดตามมันต่อไปครับ
ครับไปครับ ยางครับเซนโจ้เรียกมาดูผลงานครับ
มาดูนะครับ
ไปครับ ลง
ขุยนะครับอันนี้ดักหน้าขุย
โอ้โห ขุยสวยครับ
ขุยสวยครับ
โอ้สงสัยคืนนี้จะสู้ไม่ได้นะครับพี่น้องครับ
ดูครับ
โอ้โห
ใหญ่แก้วเหรอ
ดูตัวดิ
โดนครับ
โอ้โห
พอได้ ไซส์สวยครับ
โอ้โหแมวอีกแล้วนะพี่น้องครับ
ไซส์สวยครับ
เซียนโจ้เอาแต่แมวนะครับหนูไม่เอาแล้วครับคืนนี้ โอ้โห
เอาแต่แมวหนูไม่เอา
โดนครับ
โอ้โหดูครับสู้ไม่ได้เลยนะคืนนี้
ไซส์สวยครับ
โอ้โหน้ำหอมของเราทำงานนะครับสูตรของเรา โอ้โหครับ
นี่นะครับ
สุดยอดครับ
สวยงามครับติดตามมันต่อไปครับ
ครับไปครับ มาครับ
น่ารู
มานี่มาดูตรงนี้อีกอันนึงครับ
้
โอ้เสียงของเราบอกว่ามีผลงานนะครับ โอ้ยโดนจริงๆนะครับลูกมันนะครับ โอ้ ดูนะครับ
อุ้ยนอนอาหลาเลย
นี่ครับ โอ้
ครับ
เฮ้ยใหม่ๆเลย
ฮะ
ใหม่ๆเลย
คือ
ตัวนิ่ม
นะครับ
เข้า
ๆนิ่มหรืออืด
โอ้ <laughs> ตัวสวยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูเซนเอกก็ขึ้นมาครับ โอ้
โอ้เซนเต้ตั้งเป้าไว้4 โลนะครับเนี่ยวันนี้
โห
ได้จริงๆนะครับ4 โลอ่ะ
ได้จริงครับ
เดินนะครับ
ขาลากเลยครับ
4 โลขาลากเลย
ได้จริงๆครับ4 โล
เหมือนมาออกกำลังกายนะครับพี่น้องครับโอ้โห
หลังแฉะแล้ว
ยอมเลยครับ นะครับไปดูต่อไปครับน่าจะเหลืออันสุดท้ายแล้วครับไปครับ
หางแต่
เซนโจ้บอกมาดูหนูนี่ครับมันมานอนทำอะไรกันเนี่ยครับ โอ้โห ผมก็ไม่เข้าใจนะครับมันนอนทำอะไรกันเนี่ยครับ
ยอดครับ
โอ้ ที่นอนเยอะแยะไม่นอนครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหมันแมวจะชัดนะครับ โอ้โหสุดยอดครับไปครับเดี๋ยวติดตามรอตอนเช้ากันอีกทีนะครับว่าจะมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
ยอดครับ
นี่ครับโอ้โหเต็มตะกร้าหน้ารถเลยครับไปครับเจอกัน ยามเช้านะครับพี่น้องครับราตรีสวัสดิ์ครับ ไปครับสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับผม เซนโจ้ปลุกมายามหนูแต่เช้าเลยครับ อันนี้มาแค่2คนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมีผลงานจะถ่ายให้ดูนะครับ เมื่อคืนนี่สุดยอดเลยครับเซนโจ้ได้4ตัวนะครับผมได้2ตัวครับแต่เช้านี้มา ลุ้นแต้มเพิ่มนะครับว่า จะมีใหญ่เหมือนเมื่อคืนหรือเปล่านะครับ ครับไปดูติดตามกันต่อครับไปครับย้ายทีฝั่งนี้นะครับโหทีเมื่อกี้แห้วเลยครับดูเซนโจ้เดินอยู่นะครับ เดี๋ยวมายามอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับแต่ทางเมื่อกี้ทางฝั่งเมื่อกี้ทางดีมากเลยนะ ที่แบบโอ้หน้าแบบหน้าได้หนูเป็น10ตัวมากเลยนะครับรอยตีนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าเหมือนไม่เข้านะครับเดี๋ยวมาลุ้นฝั่งนี้นะครับว่า จะเป็นไงครับ ไปลุ้นหนูพร้อมกันครับพร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆครับ พี่น้องครับไปครับครับพี่น้องครับมาดูทางนี้นะครับ มีรอย หยับๆนะครับเดี๋ยว จะลงไปดูนะครับดูพร้อมกันครับผมจะลงไปดูพร้อมกับพี่น้องเลยครับ เห็นรอยมัน ยับๆนะครับทางนี้ครับ เนี่ยครับดูรอยตีนมันครับ นี่ครับ โอ้แต่ผมเห็นแล้วนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับพี่น้องครับ เห็นแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหพี่น้องครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยตัวเบลอเลย สุดยอดครับสุดยอดครับ ดูครับ โอ้ ครับสุดยอดครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับตัวนี้ครับไปครับพี่น้องครับมาดูตรงนี้อันนึงครับ ซึ่งเมื่อคืนผมย้ายไว้ครับมันกระโดดมาครับแล้วผมมาดูนะครับเห็นแล้วก็มาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับ โอ้เช้ามาก็ยังหมานนะครับพี่น้องครับ โอ้ยหมานครับผม สุดยอดไปเลยนะครับเช้านี้ยังเราก็ยังได้ตัวอยู่นะครับ โอ้โห โอ้ดูครับโอ้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับสวยๆครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับครับเจอกันครับครับพี่น้องครับมาดูรูนี้ครับ รูนี้เป็นอีกหนึ่งความมั่นใจของผมนะครับดูครับ ดูรูนะครับ โอ้โหนี่ครับมันวิ่งลงมานี่ครับแล้วผมดักไปนี่ครับพี่น้องครับมาลุ้นพร้อมกันครับ โอ้ยพี่น้องครับโดนนะครับอันนี้ก็โดนนะครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับโอ้โห ยามหนูก่อนตะเวนขึ้นนะครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด โอ้โหดูหนูไปกับพร้อมบรรยากาศสวยๆนะครับ ไปครับโหเดี๋ยวไปดูอีก2อันสุดท้ายนะครับ ไปครับเจอกันครับ พี่น้องครับก็กลับถึงบ้านสักพักแล้วนะครับไปทำธุระกลับมาแล้วนะครับ โอ้หมานมากเลยครับไปกับเซียนโจ้คืนนี้ครับ สุดยอดเลยครับอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูผลงานที่เราได้กันครับคืนนี้ครับมาดูครับ โอ้พี่น้องครับดูครับดูครับดูครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห10 ตัวเลยนะครับโอ้โหคืนนี้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวมันจะอืดนะครับ ครับ โอ้สุดยอดครับคืนนี้หมานสุดๆไปเลยครับ ดูครับสุดยอดนะครับ ไปครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตไปทำหนูก่อนนะครับเดี๋ยว เราคลิปหน้าเราก็จะพาไปที่อื่นนะครับไปหาทำอย่างอื่นกันบ้างนะครับดักหนูก็บ่อยแล้วนะครับคลิปนี้ เดี๋ยว เราจะไปทำหนูกันนะครับหมานมากเลยนะครับคลิปนี้ครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเติมกำลังใจให้ YouTube มือใหม่ของผมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับเจอกันครับสวัสดีครับ